ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายบัดนี้ท่านทั้งหลายได้จเจริญสมาทานและกรรมฐานเพื่มาทานสิ้นแล้วต่อไปพระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พยายามรวบรวมกําลังใจของท่านเช่นเดียวกับพระอ,อุุติกาเทรีที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ พว่าท่านพระหุปติกาเทรีท่านตัดสินใจยังไงเพราะว่าท่านเหว่ว่าชีวิตร่างกายไม่ใช่ของท่านทรัพย์สินทั้งหลายไม่ใช่ของท่านบุตรที่ตาทั้งหลายไม่ใช่ของท่านเวลานี้สิ่งที่ท่านต้องการมีอย่างเดียวคือสมณธรรม พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําไว้ว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราจะไม่ยึดถือร่างกายของเราด้วยจะไม่ยึดถือร่างกายของคนอื่นด้วยจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยถ้าอารมณ์จิตของเราไม่ยึดถือทุกอย่างอย่างนี้ท่านเรียกว่าตาหัน แล้วก็มันขอบรรดาเพื่อนพุทธบริษัททุกท่านจงพยายามทําไปวันเล็กวันนอ้อยค่อยๆปลดไปเมื่อปลดบ่อยก็สามารถจะตัดได้อย่างพระหุปัตติกาเทรี <c oughs> ตั้งนี้ที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าน้ำตกสมาธิะหยาทน้อยแต่ว่าตกไม่ขาดสายก็สามารถทำพระจะนะใหญ่ให้เต็มได้ชั้นใด แม้แต่ทําพก็องค์สมเด็จวิจอมไตรบรมศสสันดาก็เ,าเช่นเดียวกันปฏิบัติทุกวันปฏิวัติบ,บ่อยๆละปเจเเล็กและปฏิน้อยไม่ใชามันก็หมดสำหรับวันนี้จะนำอวธรรมคำสั่งสงายระองค์สมเด็จพ่อบรมสุตคตในกรรมฐานสี่สิบเฉพาะในอนุสติสิบระการวันนี้จะว่าถึงจาคานุสติกรรมฐาน เวอร์ฆราพแล้วศีลานุสติผ่านมาแล้วนี่ว่าก,กันทิจาคานุสติกรรมาทันขอทุกท่านโปรดทราบว่าที่ที่พูดนี้พูดในแนวของการปฏิบัติ <c oughs> ไม่ใช่พูดในแนวของปริยัติคำว่าปริยัติคือการเล่าเรียนเพื่อรู้แต่นแนวปฏิบัติที่ปฏิบัติเพื่อบรรลุมรคล องสมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรงแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัททหงหลายโดยทุนนาให้มีทางการบริจาคยาคะแล้วบริจาคก็เสียสลัก <c oughs> ด้วความจริงสำหรับเรื่องแจาัาน,นี้พระบาทสมเด็จยู่หัวองค์ปัจจุบันกระเจิการที่เก้าทรงมีพระราชปรารัมา ว่าคำการมีจาคะตัวเดียวนี่สามารถปนิพานได้และพระองค์ก็ทรงวินิจฉัยมาว่าจาคะถ้าแปลว่าเสียสละแปลว่าจิตใจย,ยังหน่วงเหนียวอยู่ในทรัพย์สินนั้นมากต้องมีกำลังใจเราแรงต้องดึงหนัก <c oughs> อย่างนี้ถือว่ายังไกลต่อมาผลถ้าตัดคำว่าเสียออก เหลือแต่สละอย่างเดียวอย่างนี้สนแสดงว่ากําลังใจเบาลงไปมากแล้วแต่ก็ยังมีเยื่อใยติดอยู่คือคำอสละถ้าเอาตัวสอออกเสียง,งตัวเหลือแต่คำวันละตัวเดียวได้แก่าลักผลนี่พระราชามนิชัยครพระบาทสมเด็จที่หัวนีระบรรดาท่านพระบริสัาจหลายจงยึดถือเพื่อเครื่องประพฤติธปฏิบัติ เพราะว่าพระองค์มีพระราชบมนีจที่ใช้ตรงตามจุดของพระอริยะเจ้าพอดีแต่ว่าเขาแยากคิดว่าอาตมาไปยกย่องพระบาทสมเด็พระบาทสมเด็จจิ๋วว่าเป็นพระอริยะเจ้าเขาอีกนะ <c oughs> ฟังกันแล้วก็ฟังให้มันเข้าใจหรือว่าไม่ใช่ยกย่องท่านท่านจะเป็นพระอริยะเจ้าหรือไม่อันนี้ไม่ทราบ แต่ถา้าท่านวินิจัยตรงกับอารมณ์ของพระอริยเจ้าพอดีเพราะว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายเขาใช้คำละกันตัวเดียวเท่านั้นนี่เราก็มาเริ่มต้นละกันเลยดีกว่าถ้าลงละได้จาข้าตัวนี้จะเป็นเครื่องทำลายโลภะซึ่งเป็ร่าเงาเขาที่เละเป็นตัวสำคัญถ้ายังใช้คำเสียสละ สแสดงว่ายังมีความเสียดายอยู่มากถ้าอารมณ์จิตยังมีความเสื่ดายในการเกือ้อกูลซึ่งกรเล็ดขันเสื่ดายทรัพย์สินจะให้มากก็เกรงไปว่าจะหมดเปลือง <c oughs> บางทีจะให้น้อยก็าอายชาวบ้านจิตใจมันก็วาวุ่นอย่างนี้สแสดงว่ากินเลดอย่างท่วมหัวแลเลยสิสะยิ่งหากว่ามีจิตสภาพกอบโกย โดยไร้ประโยชน์หมายความมันไม่ตรงกับสภาวะของเราซึ่งเป็นนักปฏิบัติมีการกอบโกยหาผลประโยชน์เข้าใส่ตัวแทนที่จะสละกลับดึงกลับเข้ามานี่เป็นการสร้างกิเลสให้มากขึ้นไม่ใช่เป็นการทำลายกิเลสนักปฏิบัติพื่อกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระใน ที่มีคำว่านิพานัาสัจจิกิริยายะเอตังกาสาวังรเรตว,วาแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับฝ้ากาสาว,ว่าพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพรนิพพานหรือว่านักปฏิบัติเพกรรมฐานทุกท่านที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระโยคาวจรแปลว่าผู้ประกอบเพื่อความดีเพื่อความเระเสริ นีคำว่าเสียสละจงอย่ามีในจิตคำว่าสละก็จงอย่ามีในจิตจงมีคำเดียวเท่านั้นคือคำว่าละ <c oughs> <c oughs> เป็นอันว่าเราจะละทรัพย์สินเสียทั้งหมดเราจะละทุกสิ่งทุกอย่างเสียหมดแม้แต่ร่างกายของเราเราก็ละร่างกายของบุคคลอื่นที่เลื่องทั้งเราเราก็ละ ทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่นี่เราก็ละแต่เข้ามาละในที่นี้ก็มไม่ได้หมายความว่าทำลายร่างกายทิ้งไปทำลายร่างกายของบุคคลอื่นให้หมดไปรื่ทรัพย์สินมีเท่าไรโยนทิ้งไปไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้มันผิดเป็นอัตตากรรมฐานนิยมไม่ถูกอารมณ์ละของเราคือหมายความว่าละที่เราจะไม่ผูกพัน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระธรรมบทคุตกาิคายว่ากระจายออกและจะรวมเขา้ามีหมายความว่าเรามาละอะไรกันดีในที่นี้เราก็ละทรัพย์สินเราไม่เมาในทรัพย์สินที่เพิ่ได้มาแต่ว่าถ้าเยาวราเราจะต้องเลี้ยงชีวิตอยู่เราก็ต้องหา หากินตามหน้าที่เพราะร่างกายมันต้องการจะกินร่างกายมันต้องการจะนุ่งจะหม่มร่างกายมันจําจะต้องใช้หามาตามหน้าที่ที่ว่าร่างกายยังมีอยู่ก็ต้องบำรุงเรื่มันเพื่อต้องการเอามันไว้เป็นพาณนะสําหรับที่จะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานแต่พระมนีหวังจะหามาเพื่อความร่ํารวยเพื่อการสะสม แล้วได้หามาได้ความละโมบโลกมากไม่ตรงกับฐานะแห่งความเป็นอยู่ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกหรือที่เรียกว่าพระโยคาวจรคำว่าพระโยคาวจรนี้หมายถึงว่าท่านปฏิทูปปฏิบัติเพื่อประสูดาปฏิมักพอถึงประสูดาปฏิมักแล้วท่านเรียกว่าประสูดาปฏิมัก กำลังปฏิบัติอยู่นี่เรียกว่าปรโยคาวจรกำลังจะก้าวเข้าไปใกล้พระนิพพานเข้าไปเมื่อถ้าอารมณ์เยื่อใยในทรัพย์สินยังมีอยู่อารมณ์เยื่อใยในชีวิตมีอยู่เกินไปยังมีความเยื่อใยในบ,บคุคคลนี่เนื่องทั้งการเกินไปอย่างนี้เที่ยวยังมียางเหนียวคือกิเลสติดใจอยู่ใช้ไม่ได้เราควรจะทำอารมณ์ใจยังไง ก็ถือว่าหน้าที่ของเรามีอะไรบ้างทำหน้าที่นั้นให้ครบถ้วนทุกอย่างอย่าให้บกพร่องเพราะหน้าที่ที่ทํานั้นถือว่าทําตามปกติที่มีหน้าที่อยู่เช่นนั้นเราไม่มีความเยื่อใหญ่อะไรก็ถือว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ตายแล้วเรานําไปไม่ได้แต่ถ้าว่าเมื่ออยู่มันมีความจําเป็นจะต้องใช้ก็ต้องหา หามาเพียงพอกับแต่ภาพคือไม่ได้เกี่ยดแต่กายให้เหนื่อยยากเกินไป <c oughs> ไม่ละโมบโลกมากเกินไปหาเมื่อเพื่อกินหาเมื่อเพื่อใช้หามาเพื่อเกื้อกูลกับบุคคลในตระกูลหามาเพื่อเกื้อกูลกับบุคคลที่อยู่ภายในบังคับบัญชาแต่จิตใจของเราไม่ได้ติดอยู่ในทรัพย์สินเรื่องไรเหล่านั้น คิดว่าทรัพย์สินนั่งหลายเหล่านี้ในเมื่อเราตายแล้วเราก็แล้วกันไปเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีทรัพย์สินนี้ต่อไปและมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่อย่างนี้ในชีวิตนี้ก็ดีถ้าตายจ่ายชาตินี้ไปแล้วก็ดีถ้ามีสภาพการเกิดอย่างนี้มันก็ต้องหาอย่างนี้มันก็ต้องมีความเหน็ดเหนื่อยอย่างนี้ เวลาที่เราตายไปแล้วแล้วก็นําไปไม่ได้อย่างนี้เว้นอันว่ารมในตอนนี้ที่ว่าเราละอาการอย่างนี้เสียเราไม่มีความผูกพันในทรัพย์สินใ,นใดๆทั้งหมดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเสมอว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าจะมีชีวิตตินซีมาเพื่อมีทรัพย์สมบัติอย่างนี้จะไม่มีสาหรับเรา การที่เราจะไม่มีชีวิตจิียวมาเพื่อมีสมบัติอย่างนี้ได้นั่นก็คือหมายความว่าเข้าวุนีพายเขาทํากันยังไงแล้วก็มานั่งพิจรารณาพระธรรมคาสั่งสอนขอโอนสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่ย่าลืมนะว,ว่าเราแนะกานเท่านั้นนะ <c oughs> ไม่ใช่มานั่งจำจีจำชัยจนกระทั่งท่านจะได้บรรลุมรคน ดูคำสั่งสอนเขาองกสมเด็จพระทศกัณ์ท่านสอนทีดนิสเด,ดนิสเขาก็มันลุมาผลกันนี่สําหรับคนดีถ้าสําหรับคนเลวแล้วก็อย่างพระเทวทัตก,กอบโกยให้เท่าไรทั้งก็นลงอาวจีมหานรก mm. นี่เราพูดคำว่าละในการแสวงหาทรัพย์สินที่โดยไม่ชอบทำแต่ว่าถ้าหาทรัพย์สินมาโดยชอบทำเพื่อยังความเป็นอยู่ไม่ถือว่ามีความโลภตามนี้ แต่การหามาได้ก็ไม่ติดใจคิดว่ามันกับเราจะอยู่ด้วยกันตลอดการตลอด,ลอดสมัยมีความรู้สึกว่าเสมอว่าเรากับมันต้องจากกันแน่นี่แปรลมของจาคะ่ในค้อน,นี้ดิขอน,นี้ว่าแค่นี้นะตอนนี้ท่านกำลันั่งดูกันต่อไปว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาสอนธรมจาคะ่าต่อแต่แค่ตัวละตัวเดียว คำละคำสุดท้ายตัวเดียวเท่านั้นเราในจิตของเราจะต้องไม่มีคำเสียสละหรือไม่มีคำส,สละตามพระราชาบุญชัยเข้ามาบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงบุญชัยมาได้สามชั้นแต่แต่ได้ชั้นรองก็ทรงอธิบายด้วยว่ามันเป็นยังไงเสียสละยังมีเออยื่อใยอยู่มากจะมีความโลภมากสละอารมณ์ความโลภยังมีอยู่ก็จะม,มีความเสียดาย ถ้าละแ้่ตัวเดียวไม่มีความเสียดายหมดเรื่องกันนี่ถ้าเราละแต่วัตถุเราจะได้อะไรขึ้นมาบ้าง <c oughs> อารมณ์ของเราไม่ติดในลาบสัการะทั้งหมดไม่มีความยือใหญ่ในลาบสัการะแต่ว่าต้องหามาตามหน้าที่ก,การหามาตามหน้าที่เนี่ยสมเด็จตะสัมมาสัมพุทธเจ้าไมาริสนตุตนิ ถ้าหามาด้วยการสุจริตธรรมพระองค์ทรงสันเสริญแล้วก็อย่าเป็นนั่งตำหนิชาวบ้านชาวเมืองเขาที่หากินกับบเนเันยังค่ำมันยังค่ำว่าเจ้านี่โลภโมโทสังเกินไปที่หม่ไแล้วไม่รู้สึกว่าตัวจะตายตัวจะแก่มาตายแล้วก็ไปไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะถ้าคิดอย่างนั้นเร็วมากข้าต้องหากินตามหน้าที่เราก็าหากินตามหน้าที่ตามภาวะของเราจะมี แต่ว่าหากินเลยหน้าที่ไปถึงกัโลบโมโทสันไม่ใช่ภาระของตัวนี่เร็วจัดหรือว่าไม่ใช่พุทธสาวกมานั่งดูต่อไปจิตใจเราละในทรัพย์สินการที่จะละได้กำลังใจมันละอะไรได้บ้างเพราะทรัพย์สินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตความโลภในกิเลสเย็น สร้างความชื่นคิดให้ปรากฏกับบคุคคลผู้ใดมาผู้ใดทรัพย์สินมันแล้วก็เกิดความชื่นใจว่าโอ๋หนอนี่เรามีโชคนะเรามีเงินมากเรามีทองมากเรามีฐานะมากเรามีบริวารมากนี่มันเป็นกินเลสตัวยินถ้าเป็นไฟก็ไฟยินถ้าถูกตีก็เหมือนว่าถูกตีด้วยไม่หนวม่มยิ่งกว่าจะรู้สึกตัวกระดูกแหลกไปหมดแล้ว อไฟเย็นๆเนี่ยกว่าจะรู้สึกร้อนมันก็ไหม้ไปหมดตัวตัวก็ตายไปแล้วนี่ต้องระวัง <c oughs> มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราเกิดมาเพื่อตายทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้หูญ้ญาตาอาทวดของเราสร้างไว้เป็นมดดรดกตกทอดท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างคนต่างก็ต่างตายไปหมดแล้วไม่มีใครทรงชีวิตอยู่ ในเมื่อชีวิตของท่านไม่ทรงอยู่แล้วทรัพย์สมบัติท่านก็ไม่ได้นําไปด้วยแม้แต่ร่างกายก็ไม่ได้นําไปฉะนั้นร่างกายก็ดีทรัพย์ส,บสมบัติก็ดีก็ถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติท้นเดียวกันทรัพย์ส,บสมบัติสิ่งที่ส่วนที่สําคัญที่สุดก็คือทรัพย์สมบัติในแก่ร่างกายทรัพย์ส,บสมบัติส่วนนี้เรามีความเยื่อใยเรามีความผูกพันมากฉะนั้นในเมื่อเราคิดว่าเราจะละทรัพย์สินทั้งหลายให้หมดไปจากจิต จิตใจไม่มีการหลงเหนียวในทรัพย์สินทั้งหลายที่ใช้คำวันละตัวเดียวตามที่พระบาทสมเด็จเจ้หัวทรงมีพระราชมีใช้มาเราก็ต้องหันมันละอัตภาพร่างกายของเราด้วยความจริงจาค่าตัวนี้ตัวเดียวเป็นอาหารสบายและเป็นตัวตรงเสียด้วยเราก็มันละเสียหมดละโลภความโลภเสียได้แล้วแล้วก็มา,มามนั่งละความโกรธ ความโกรธละตรงไหนล่ะก็มีอารมณ์ให้อภัยแกบุคคลผู้ผิดแต่ถ้านี้เว้นๆไว้แต่ว่าผิดกฎผิดระเบียบผิดวิดนัยผิดกฎหมายอันนี้ให้อภัยไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้อภัยเ <c oughs> พราะเป็นระเบียบเป็นข้อบังคับข้อหมูนะ่คณะจําเป็นจะต้องไประพฤติปฏิบัติคนที่ละเมิดระเบียบละเมิดวิดนัยละเมิดกฎหมายเขาไม่เรียกมาคนดี คนประเภทนี้ให้อภัยไม่ได้ต้องลงโทษตามหน้าที่ตามระเบียบแต่คนดีนี่เขาไม่ไม่ละเมิดระเบียบวินัยเลยไม่ละเมิดกฎข้อบังคับตอานี้มาถึงว่าการให้อภัยกับคนที่มีความผิดกฎหมายความว่าเขาลงผิดคิดไปว่าอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันดีซึ่งไม่เป็นการทําลายระเบียบไม่ทเป็นการทําลายวินัยไม่เป็นการทราําลายกฎหมาย แต่แต่ว่ามีกำลังใจคิดพลาดไปบางทีสิ่งนี้มันเป็นความชั่วเป็นปัจจัยแห่งความเดือดร้อนแต่เขาหลงผิดไปเขาก็พูดผิดไปบ้างทำผิดไปบ้างอันนี้เราก็ไม่ถือโทษโ,โ,โกรธเคลืองแค่ไม่ถือโทษโ,โกรธเกลือก็ยังไว้คอเราก็ให้อภัยเสียเลยเขาคิดว่านี่เขาทำไปเพราะการรู้เท่าไม่ทิ้งการถ้าเขารู้ว่าอาการอย่างนี้มันเร็ว เขาก็คงไม่ทําเช่นเดียกับเราที่เราทําอะไรไปทุกอย่างเราคิดอะไรไปทุกอย่างเราพูดอะไรทุกอย่างแล้วตัดสินใจทําอย่างนั้นก็เพราะเราคิดว่ามันดีแต่คิดถึงอารมณ์นี้แล้วก็คนรให้อภัยแต่เขาผู้มีความผิดเว้นไว้แต่ผิดระเบียบอินในแล้วก็กฎหมายอันนี้ต้องว่ากันไปตามระเบียบ เราไม่โกรธแต่เราต้องลงโทษตามระเบียบเพื่อความอยู่เป็นสุขขบวนคนร่วมกันเป็นส่วนมากนี่แล้ว่ตัวนี้ถือว่าเป็นพรมิหามสี่ตัวใหญ่ได้เป็นตัวตัดความโกรธเมื่อถ้าเราไม่มีความโลภละความโลภได้แล้วแล้วก็บันละความโกรธสีตัวให้อภัยนี่เรียกว่าละความโกรธใจมันก็เป็นสุขความโกรธนี่เป็นกิเลสตัวร้อน ทำให้เราร้อนง่ายเราละมันแล้วมันก็ร้อนอยากมางมันก็ไม่นก็มันก็ไม่ร้อนตอนนี้มันละอีกตัวหนึ่งละความหลงห <c oughs> ลงตรงไหนหลงคิดว่าแต่ภาพร่างกายคือกันห้ายังพพูดสักนิดหนึ่งพเดี๋ยวบรรดาบรรดาศาสตราอาจารย์ทาาั้นหลายจะหาว่าแหมมายดวารีซะเลยกันห้าก็ได้แต่โรปเวทนาสัญญาสังขารญญานิยานคือตัวเรานเอ,เอียว ต่อไปไม่พูดกันได้อีกพูดทั้งตัวเราดีกว่าเข้าใจง่าย <c oughs> เห็นพูดอย่างนี้แต่ก็ยากโยมพูดเท่าไปนั่งคิดปดวดหัวตายร่างกายของเราเนี่ยแหละมันจะมีอะไรบ้างก็ช่างมันมีกี่อย่างก็ช่างเราจะไม่หลงในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตายเราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะทรงอยู่มันจะดีอยู่จะไม่ปวยไข้ไม่สบาย เราจะไม่ลงในร่างกายว่ามันจะไม่แก่เรามีความรู้สึกตรงตามความเป็นจริงไว้เสมอตัดตัวหลงนะวร่างกายนี้ประกอบไปด้วยอะไรประกอบได้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมันเปรคประกองเข้ามาเป็นกายเมื่อเป็นกายแล้วมันมีการทรงตัวไหมท่านบอกว่าร่างกายเป็นนิจจังเป็นของไม่เที่ยงจริงไหม มองดูให้รู้ว่ามันจริงนะคิดกันเอาเองนะเวลามันน้อยสมาัตนังจำจีจำใจเกินไปไม่เอาใช้ปัญญาสิบ้างถ้ามันเที่ยงแล้วมันก็ไม่แก่เที่ยงแล้วก็ไม่ป่วยเที่ยงแล้วก็ไม่ตายนี่พูดกันแค่นี้พอมันไม่เที่ยงถ้ามันไม่เที่ยงเธอไปคิดว่ามันจะเที่ยงถ้ามันขึ้นไปมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ เราคิดว่าเราจะไม่ป่วยถ้ามันป่วยแล้วมันไม่เกิดเป็นความสุขและความทุกข์คิดว่าจะไม่ตายแต่มันเอิ้อนความตายมันจะเข้ามาถึงจริงๆความน่ายความหลงว่าจะไม่ตายเมื่อความตายมันคืบคลานเข้ามาความรู้สึกมันจะเป็นสุขและเป็นทุกข์นั่งและกับเองใช้ปัญญากันเอาใช้ไม่ได้ก่อนแล้วไปไม่ได้ห่วงใยใครแนะนําให้เท่านี้เพราะไม่มีค่าจ้างรางวัล ถึงแม้จะมีค่าจ้างรางวัลก็ไม่เอาไปนั่งจำจีจำช้กับคนที่ไม่เอาไหนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่าแต่คนไหนก็ตามถ้ามีวิสัยเป็นเครือพันของพระเทวทัตแล้วก็สอนเท่าไรก็ไม่ได้เรืเ่องถ้าเป็นเครือพันพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสกิดนิดหนึ่งก็เป็นอารหันดูตัวอย่างท่านพระอุปติกาเทรีท่านรับฟังอะไรบ้าง ถ้าท่านเป็นเป็นว่าอรหันได้บทวันเดียวเท่านั้นเป็นอรหันเลยเพราะว่าใช้กําลังใจอะไรเพราะใช้กําลังใจว่าร่างกายเขาที่ประกอบด้วยธาตุสีมันไม่มีการทรงตัวมันไม่มีการทรงตัวมันแก่ไปทุกวันแล้วมันก็คลายเข้าไปหาความตายในที่สุดมันก็ตายยึดถือมันไว้ก็มีความทุกข์จะไปยึดมันได้ยังไงกฎธรรมดาก็มันเป็นอย่างนั้นเอาใจของเราเข้าไปยอมรับรับถือกฎธรรมดาเสีย ว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรเที่ยงจะเป็นคนคนดีจะเป็นสัตว์คนดีจะเป็นวัตถุคนดีไม่มีอะไรเที่ยงเมื่อมันไม่เที่ยงถ้าเราไม่ละประยุทธ์เข้ามันก็จิตใจมันก็เป็นทุกข์ถ้าใจเราละสิละละร่างกายเนี่ยไม่ช้ามันมก็พังไอ้เรื่องความตายเรื่องการพังให้คิดไปทุกวันว่าวันนี้ตื่นนอนขึ้นแล้วมันจะถึงตอนเย็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เราจะได้นอนห,นหลับหรือเปล่ลลลลามันทราบปันนีตายสวันนี้ <c oughs> แล้วต้องคิดไว้อย่างนี้เสมอเมื่อคิดอย่างนี้แล้วทำยังไงต่อไปถ้รเมื่อจะอร้องก็คิดต่อไปว่าถ้าเราขืนทรงกายอย่างนี้อีกในชาติอื่นเราก็มีทุกข์ทุกข์มันมาจากไหนทุกข์มันมาจากตัณหาตัณหาคือความอยากอยากจะรวยอยากมีทรัพย์สินอยากจะทรงอยู่ อยาจะจกรด,ดอยากจะวิคาดเขืงค่าทำลายล้างบคนอื่นอยากให้ร่างกายทรงอยู่ไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้ป่วยไม่อยากให้ตายไม่อยากจะพัดพากคนที่รักของที่รักของเราไปร้งคว้ามไม่อยากตายีต้องตัดอารมณ์ตัวนี้เสียยอมรับกับเสตามความเป็นจริงว่าในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่แตร่างกายเราร่างกายของบุคคลอื่นและวัตถุธาตุต่างๆก็ตาม เมื่อมันมีสภาพไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีการเสื่อมไปในทแงกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นปันจจัยของความทุกข์เป็นเหตุของความทุกข์เราผู้ต้องการความสุขจะไม่ต้องการเหตุน,นี้ต่อไปเราจะตัดเยื่อใยในชีวิตในร่างกายที่อย่างเดียวเมื่อตัดร่างกายได้แนละ้วก็ตัดทุกอื่นทุกอย่างได้หมดคิดว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องตายมันตายอยู่ทุกๆวัน แล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้นั้นเมื่อตายแล้วมีอะไรบ้างที่จะมีประโยชน์สําหรับเราไม่มีอีกแล้วถ้าเราต้องเกิดไปชาติหน้าต่อไปก็จะต้องมีสภาพอย่างนี้อีกฉะนั้นเขาตัดสินใจไว้ว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายของเรากดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีทรัพย์ส,บสมบัติในโลกทุกเสียงทุกอย่างในโลกก็ดีตามที่พระพุทธเจ้าเทศน์ไว้ในมหาปฏิปทานทุกขอ้อ ว่าเราจะไม่มีความผูกพันเราจะละเสียหมดละท่างร่างกายจะไม่มีการผูกพันร่างกายของเราละร่างกายเขาหบุคนอื่นที่เนี่ยของเราละทรัพย์รักสินละสินแท้หมดมีจิตกำหนดอย่างเดียวคือความดับไม่มีเชื่อของวิเิยหากว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทปฏิบัติตององามพระรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จระบรมโลกเชยคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติ ในไม่ช้าอารมณ์ล,ละที่สุดก็จะถึงท่านนั่นคือความผู้เข้าพริพานจะยังมีเป็นนวัาจารค้าเพียงตัวเดียวเพียงเท่านี้จากว่าบรรดาแต่พระบริษัทธาท่านปฏิบัติได้ก็หมายความว่าท่านก็มีโอกาสจะสาเร็จมรรคผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาอันนี้การเวลาที่จะแนะนํากันมันก็หมดกันแล,แล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้